โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผม boysick กับเกม Slam Dunk นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นเรียวตะ Advance นะครับ ซึ่งผมมองว่าตัวนี้มันเป็นหนึ่งในตัวที่ เป็น point guard แล้วก็เก่งรองมาจากมากิเลยนะครับ อาจจะดีกว่าฟูจิมะซะด้วยซ้ำในบาง comp นะครับ เพราะว่าฟูจิมะเนี่ยคือมันเด่นเรื่องเกมรุกก็จริง แต่ว่าคนมันเริ่มจับทางกันได้แล้วนะครับเรียวตะเนี่ยมันเป็นตัวที่คุมเกมได้ดีนะครับ สร้างจังหวะ play ได้ดีกว่า ฟูจิมะนะครับในปัจจุบันนะครับแล้วก็เรื่องของการป้องกันอะไรแบบนี้ผมว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์มากกว่าด้วย เพราะว่าวันนี้ผมแนะนำเกี่ยวกับ rune block นะครับคือ
全国ナンバーワンだ。
rune block เนี่ย มันดีตรงที่ว่ามันสามารถตบพวกลูกชูตเนี่ยตบได้ถ้าถูกจังหวะนะครับแทบจะ 100% เหมือนกัน แล้วก็มันมี movement ที่ไวกว่าฟูจิมะนะครับเพราะงั้นเนี่ยเกมรับเนี่ยมันดูดีขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ยิ่งในจังหวะที่เวลาที่ฝั่งตรงข้ามเขาถือบอลเนี่ยเราสามารถเดินไปกดดัน ลุมเป็น2ลุม1 double team ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เราจะสามารถตัดบอลจากฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับคือมันเป็นตัวที่ movement คุมพื้นที่ได้ค่อนข้างดีมากคือคุมโซนได้ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับผมมองว่าตัวนี้โคตร OP เลยนะครับในเรื่องของพรสวรรค์อะไรพวกนี้ผมอาจจะข้ามไปเลยนะครับอาจจะข้ามไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปพูดถึงพรสวรรค์เยอะมันจะยาวนะครับซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะอ่านกันได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็จะมี trick นิดนึงนะครับสำหรับ ถ้า อันนี้ครับบุตรแห่งลมนะฮะ ท่าหลอกชูด ไม่ใช่ท่านี้ดิ มันเป็นท่าบุตรแห่งลมนะก็คือท่านี้นะครับบุตรแห่งลมก็คืออันเนี้ยมันจะมี trick นิดหน่อยก็คือเวลาที่เรียวตะไม่อยู่ในการเลี้ยงบอลก็คือเวลาเรารับบอลจากเพื่อนครั้งแรกเนี่ยนะครับแล้วเรายังไม่ได้เลี้ยงบอลเนี่ยมันสามารถ lay up หรือว่าหลอก lay up แล้ว fade ได้ไกลขึ้นนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูในคลิปอันต่อไปละกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับอ่ะอย่างแรกเลยเวลาเล่นเรียวตะแล้วรับบอลปุ๊บเนี่ยส่วนมากเราทำแบบนี้ใช่ไหม อ่ะเราก็เข้านะครับทีเนี้ย
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
คู่ต่อสู้เนี่ยที่เขาปิดเราเนี่ยเขาจะมายืนโซนระยะแบบประมาณนี้นะครับทีนี้มันจะมี trick ก็คือมันจะทำให้เราสามารถ lay up ได้ไกลขึ้นหรือว่า fade shoot ได้ไกลขึ้นนะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อนนะอันนี้ขีด ค่า skill ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ระยะประมาณนี้ถูกต้องไหมครับประมาณเก้าอี้ตัวที่1นะครับครึ่งช่องนะครับตรงนี้คือจุดที่เราต้องใช้ skill นะอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่า
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
เรารับบอลจากเพื่อนนะครับอ่ะเรายืนตรงนี้
ナイスパス。
มันจะได้ไกลขึ้นนะครับ อ่ะเวลารับบอลเรายังไม่เลี้ยงนะเนี่ยแล้วเราเลเห็นไหมฮะมันจะ lay up ได้ไกลขึ้นนะครับ คือยิ่งถ้า combo กับเวลาคู่ต่อสู้เขาเนี่ยเขาปิดเราแถวๆนี้ใช่ไหม อ่ะ อันนี้ไม่ได้นะครับไกลไป
俺ならいつでも。
ดี๋ยวส่งอีกรอบนึง
ブロックできると思ったのかい？
ประมาณตรงนี้น่าจะถูกนะฮะ อ่ะ
ナイスパス。
สมมุติเราหลอกชูตอย่างเงี้ย อ่ะคู่ต่อสู้เขาอยู่แถวเนี้ย เขาตบเราอาจจะไม่ถึงนะถ้าเขาไม่เดินออกมานะครับอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งใน
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
trick ที่ผมเห็นได้เห็นมันเล่นนะครับแต่คิดว่าหลายคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้ก็แนะนำไว้ให้คร่าวๆแล้วกันนะสำหรับท่า
全国ナンバーワンだ。ナイスパス。
บุตรแห่งลมนะฮะเนี่ยถ้าไกลไปนะมันก็จะเดินเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่าเรารับบอลครั้งแรกปุ๊บเนี่ย
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ระยะเรามันถูกนะฮะ มันก็สามารถ lay up ได้ไกลขึ้นอันนี้คือไกลไปนะ พยายามกะระยะดูว่าเป็นระยะไหน
ナイスパス。
น่าจะเป็นอันนี้เห็นไหม มันสามารถ fade ได้ไกลกว่าเดิมนะซึ่งเซนเตอร์เนี่ยตบไม่ถึงแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ประกบเราเนี่ยถ้าเขายืนลึกเขาก็ตบไม่ถึงเช่นกันนะแต่ว่ามีโอกาสที่จะโดนติดรบกวนนะครับหรือถ้าเซนเตอร์เขาไปยืนฝั่งเนี้ยนะครับบางคนเนี่ยเซนเตอร์บอลเราอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมเซนเตอร์เขาจะยืนถอยเหลื่อมจากห่วงมานิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราเห็นเขาแบบนั้น
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
นะครับเรารับบอลปุ๊บเนี่ย เราสามารถ lay up ไปได้เลยนะครับเซนเตอร์อาจจะตบไม่ถึงนะครับประมาณนี้อันนี้ก็แนะนำไว้ให้คร่าวๆแล้วกันนะครับแล้วเราก็เดี๋ยวไปดูเรื่องของ rune กันต่อ โอเคครับมาดูกันเรื่องของ rune ที่ผมใช้กับเรียวตะเนี่ยส่วนมากจะมี3เซตนะครับอันดับแรกคือ rune steal ผมจะใช้เป็นประมาณนี้นะครับจะไม่มีอะไรเกี่ยวกับการชูตเลยคือจะ steal อย่างเดียวแต่ว่าอันเนี้ยเอาจริงแล้วผมแทบไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเรียวตะเนี่ยส่วนมากเวลาที่เราเจอก็จะเจอลิงเซนโดมากิอะไรพวกเนี้ยหรือว่าฟุกุดะนะครับตัวที่มันจำเป็นที่จะต้องบล็อกมากกว่าการ steal นะครับส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้แทบไม่ได้ใช้เลยหรือนะครับในกรณีที่ซากุโรนมันเข้าแล้วเป็นโลน แล้วก็เป็นซากุโรนเนี่ยแล้วมาเล่นกับเรียวตะเนี่ยผมอาจจะมาใช้เป็น rune steal ก็เป็นได้หรือในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเขาเล่น isolation ผมมองว่า rune steal ค่อนข้างดีนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องไปตบใครนะแต่ว่าอันเนี้ยผมแทบจะไม่ได้ใช้ละที่ใช้หลักๆนะจะเป็น rune นี้ครับ เนี่ยฮะก็คือจะเป็น super jump เลยนะครับ super jump คือเอาไว้โดดตบมากี่เลยแล้วก็อันนี้จะเป็นกำแพงวงในแล้วก็ super block นะฮะเราก็จะมีค่า stat shoot กลาง 40บล็อก 40 jump 40นะฮะซึ่งไม่เอาเรื่องของการตัดบอลเลยเพราะว่าตัดบอลผมมองว่ามันเป็นผลพลอยได้นะครับแล้วก็ rune ตบเนี่ยผมใช้แบบนี้เลยนะครับเอาไว้เผื่อเวลาเราตบลิงตบเซนโดอะไรเงี้ยมันช่วยได้บ้างนะครับช่วยได้บ้างในกรณีที่เจอเซนโดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มี rune ตบในเนี่ยผมว่ามันตบค่อนข้างยากสำหรับผมนะบางคนอาจจะตบเก่งแต่อันนี้ไม่รู้นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าใช้เนี้ยมันตบง่ายขึ้นแล้วก็ rune ที่มันบังคับก็คือขอเสียงเชียร์เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามี ulti เยอะเนี่ยนะครับ ulti ได้บ่อยเนี่ยมันกดดันฝั่งตรงข้ามได้เยอะมากนะครับแล้วก็มีโอกาสทำเกมได้เยอะมากกว่านะครับส่วนมากผมจะใช้เป็นอันนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็รองลงมาในกรณีที่ผมอยากจะบล็อกแต่ว่า วงในของเรามันมีตัวบล็อก1บล็อก2ที่ดีอยู่แล้วนะครับผมจะเปลี่ยน rune ตบในออกแล้วก็เอาเป็นราชารับบอลแทนเสริมเกมรุกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้ช่วยมากเท่าไหร่หรอกนะครับผมก็ใช้เป็นประมาณนี้แต่ส่วนมากผมจะใช้เป็นอันนั้นมากกว่าเพราะว่าราชารับบอลเนี่ยมันต้องใช้คู่กับคุมเกมเพื่อทำให้เขาล้มแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นนะเพราะงั้นหลักๆเลยผมจะเล่นเป็น rune เซตนี้เลยครับเป็น rune jump block นะครับประมาณนี้สำหรับ rune นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเล่น small forward มาหรือว่าเล่น power forward มาเนี่ยเอามาใช้ด้วยกันมันก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ค่าบล็อกของมันเนี่ยสัก 30เนี่ยผมว่าก็เห็นผลแล้วนะครับ ค่าจัมป์มันจะทำให้เราบล็อกได้ไกลมากขึ้น อย่างเช่นเวลาเจอมากิเนี่ยบล็อกทะลุกลวยนะครับ กลวยป้องกันนะครับ แถบสีเขียวสีแดงนะครับ ยืนปลายกลวยแล้วโดดถูกจังหวะนะครับ สามารถบล็อกมากิได้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วใครที่อยากจะมี rune 300 แบบแน่น ๆ แบบผมนะ ก็แนะนำเลยครับ Over Top Up ครับบริการเติมคูปองเกม Slam Dunk Mobile นะครับ โปรโมชั่น 1สำหรับใครที่ยังไม่เติมคูณ 2 แล้วก็แว่วๆมาว่านะครับคูณ 2 มีโอกาสที่จะ reset นะฮะ เพราะงั้นใครไม่เติมคูณ 2 ก็ไปเติมกันได้ แต่อันนี้ผมไม่ confirm นะฮะ แต่คิดว่าก่อนที่ซากุโล้นจะเข้าเนี่ย มันมีโอกาสเหมือนกัน อันนี้เป็นการเดานะครับ เพราะงั้นก็ไปจัดกันได้ ใครที่เคยเติมคูณ 2 ไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ ราคาถูกเหมือนกันนะครับ มีโปรโมชั่น 2 ให้เลือกซื้อกันด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ ผมก็เกริ่นคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวไปดู gameplay ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมก็จะมี gameplay ใน rank นะครับ 250 ดาวบวกให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเรียวตะเนี่ยมันเล่นประมาณไหน เล่นยังไง แนวทางการยืน การป้องกัน การยืนตำแหน่งอะไรแบบนี้มันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น gameplay ในโหมด rank นะครับ Slam Dunk ประมาณน่าจะ 250 ดาว up up นะฮะ เกมนี้เราเจอกับมากินะ เราได้match up มากินะครับ คือแนวทางการยืนของมันเนี่ย ก็จะเหมือนในตอนที่ผมเล่นฮาเซงาวะนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ เหมือนกันนะฮะ คือยืนเว้นระยะห่างนะครับ ประมาณนั้น นะครับ พยายามยืนนอกกรวยระยะป้องกัน แล้วก็จังหวะที่เขาชูตเนี่ยพยายามเลือกบล็อกให้ถูกจังหวะนะครับ แต่ว่าเรียวตะเนี่ยมันบล็อกไม่เหมือนฮาเซงาวะ ฮาเซงาวะเนี่ยมันสามารถปล่อยช่วงเวลานิดนึงหรือเรากดช้านิดนึงได้นะ เพราะว่าค่าบล็อกมันเยอะ ค่าความสูงบล็อกมันเยอะ แต่กับเรียวตะนะครับมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเรียวตะเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่าบล็อกค่าโดดมันเนี่ยไม่ได้เยอะนะ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องโดดให้ถูกจังหวะนะ บางทีอาจจะโดดพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าตัวมันกันมากิไม่ได้ 100%อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้เนี่ย คือถ้าเกิดว่าเจอมากิที่เขาเป็นเนี่ยเขารู้ว่าเรายืนไกลเนี่ยเขาจะชูตสวนหน้าเราแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสพลาดได้นะ มันไม่มีทางที่เราจะกันได้ 100%อยู่แล้วสำหรับมากิตัวมันโหดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แนวทางในการเล่นเกมรุกนะฮะ เราก็เข้าไปเรื่อยๆ พยายามยืนแยกฝั่งกับตัวทำแต้มนะอย่างเช่นเกมนี้ตัวทำแต้มเราเป็นลิงนะครับ เราก็ยืนคนละฝั่งกัน อย่าไปยืนฝั่งเดียวกันนะ เพราะว่าลิงจะรับบอลเราเล่นยากนะครับ แต่ถ้าเราเจอลิงที่จำบล็อกไม่เป็นก็อันนี้ก็จะหยาบหน่อยนะครับ เกมป้องกันในเกมนี้เราจำเป็นที่จะต้องดูมากิเป็นหลักนะครับ พยายามบล็อกเขาให้ได้มากที่สุดนะครับ เอาจริงแล้ว point guard เกมหนึ่งบล็อกได้ 2 ครั้งผมว่าเยอะแล้วนะ ถือว่าเยอะแล้ว ในเกมนี้เราใช้speed move ฮะในการวิ่งเข้าไปรบกวนฮาเซงาวะได้ทันนะ อาจจะบล็อกไม่ทันแต่ว่ารบกวนได้ทันก็ถือว่ามีประโยชน์แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ย sprint เนี่ยเป็นไปได้อย่าไปกดบ่อยนะครับ เอาไว้กดเวลาที่จำเป็นนะผู้เล่นบางคนนะที่ rank อาจจะไม่ได้เยอะนะ sprint เนี่ยคือเริ่มเกมมาปุ๊บคือกดเลยนะครับเวลาเรากด sprint เนี่ยมันทำให้เรา move เร็วก็จริงแต่ว่าเวลาเรากลับตัวแบบหมุนซ้ายหมุนขวานะครับมันจะทำให้มีอาการชะงัก นิดนึงนะครับอย่างเช่นเราวิ่งไปซ้ายเราจะกลับไปขวาเนี่ยมันจะชะงักนิดนึงนะครับเนี่ย มากี่เขายิงสวนหน้าเรื่อยๆครับเพราะว่าไอเจเนี่ยมันเป็นอยู่แล้วนะฮะประมาณนี้เราก็พยายามยืนรักษาระยะห่างแล้วก็พยายามอยู่ในระยะที่แบบว่าสามารถตัดบอลได้นะครับก็จะดีนะครับประมาณนี้ แนวทางการเล่นนะครับเกมค่อนข้างตึงครับเกมนี้ นะครับ main หลักเราไม่มีอะไรครับคือเราส่งให้ลิงเล่นอย่างเดียวแล้วถ้าเกิดว่าเรามีจังหวะที่สามารถ fade ได้ทำแต้มได้เราก็ทำนะครับถ้าเกิดว่าเซนเตอร์เขายืนแหลมยืนไม่ดีนะครับเราสามารถ lay up ลอดใต้จักแร้เขาได้นะครับต้องพยายามยืนดูตำแหน่งเซนเตอร์เขาตลอดนะฮะเวลาเราเล่นนะครับ แล้วก็ต้องระวังมากี่ steal ด้วยครับต้องดูหลายอย่างครับ point guard ต้องดูทั้งเกมนะเนี่ยจังหวะนี้ก็ ส่งมาให้กอและนะครับเพราะว่า โอซุมิเนี่ยเขายืนเยื้องไปทางซ้ายกอและอยู่ทางขวานะครับส่งไปให้ก็มีโอกาสที่โอซุมิเขาจะตบไม่โดนนะครับประมาณนี้ คือบอลต้องพยายามขึ้นที่เรียวตะนะครับ ใครที่เล่นเจอเรียวตะพยายามให้เขาถือบอลเยอะๆนะจังหวะนี้เรายืนเยื้องซ้ายไปนิดนึงเรียวตะเป็นตัวที่ไม่มีพรสวรรค์ในการตบด้านข้างนะเพราะงั้นเวลาเจอมากิถ้าอยู่ด้านข้างมันตบไม่โดนนะครับต้องพยายามดูดีๆ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
นะครับ ประมาณนี้มีจังหวะก็ชูดได้ก็ชูดนะครับอันนี้เกมมันค่อนข้างขาดแล้วผมก็เลยเลือกที่จะชูดไปเลยนะครับ จังหวะนี้ลิงล้มเราก็ตบ ulti ไปครับคือถ้าเกิดว่าลิงล้มแล้วเขาแบบฉีก ulti ได้ไม่ค่อยดีเราสามารถตบได้ครับคือจอมืดปุ๊บเราตบเลยครับ ประมาณนี้ การเล่นก็ไม่ต้องไปเน้นทำแต้มมากอย่าไปบ้ายิงนะเพราะตัวมันยิงไม่แม่นต่อให้ยิงโล่งๆก็ยังไม่ค่อยจะลงเลย ตัวมันไม่ได้เหมือนมากิมากิคือมันเลี้ยงบอลฝั่งตรงข้ามก็ถอยไปลักไก่ชูดอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสลงเยอะแต่ว่าเรียวตามันชูดไม่แม่นเลย นะ เรามีตัวทำแต้ม2ตัวแบบนี้คือเซนเตอร์เขาจะค่อนข้างปวดหัวมากๆนะเพราะว่าเรียวตะตัวเดียวก็ปวดหัวแล้วนะครับเจอลิงที่แบบ quick dunk เป็นอีก jump block เป็นอีกอย่างเงี้ย แล้วก็มีกอและอีกอย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามจะแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเป็นโอซุมิจุนตัวมันค่อนข้างช้ามันคุมพื้นที่ได้ค่อนข้างยากนะครับจะทำให้เรียวตะเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับ จังหวะนี้เลไกลมาแต่ก็โดนตบนะจริงๆไม่ควรทำนะพอเพื่อนทำแต้มได้2คนนะมันไม่ควรเล่นนะฮะ ตรงนี้กอและ reset ไป อันนี้ตบไม่โดนแต่ได้รบกวนรุนแรงแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันมีโอกาสลงอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เอา gameplay มาให้ดูแล้วกันว่าผมเล่นประมาณไหนนะเผื่อบางคนเขาดูอาจจะแบบเอาไปเล่นตามนะจังหวะนี้ก็ใช้บุตรแห่งลมนะฮะคือรับบอลปุ๊บนะแบบที่ผมบอกต้นคลิปก็คือรับบอลปุ๊บเขายืนถอยมานิดนึงเนี่ยเราสามารถ fade โล่งๆได้นะมีโอกาสลงเยอะนะครับประมาณนี้ จังหวะนี้มากิเลือกที่จะชูตมาก็เรียบร้อยครับ คือมันบล็อกถึงอ่ะถ้าถูกจังหวะนะครับใช้ rune jump block 40 คือบล็อกถึงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวมากิต่อไปนะตัดบอลได้ด้วยครับ คือเรื่องตัดบอลก็แล้วแต่คนนะ แล้วแต่คนนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าการบล็อกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรา control ได้นะครับแต่ว่าการ steal หรือว่า intercept เนี่ยมันต้องใช้ดวงนะครับในการเล่นนะครับเพราะมันผมมองว่าการใช้ skill play ของเราเนี่ยมันน่าจะคุ้มมากกว่านะครับถ้าเราฝึกฝนดีๆก็สามารถบล็อกได้ทุกตัวนะครับแล้วบล็อกลูกชูตเนี่ยมันได้หมดอยู่แล้วนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับเวลาเล่นนะครับอ่ะอย่างเกมนี้เราเจอมากิใช่ไหมเราต้องโฟกัสมากิเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะครับแต่บางเกมเนี่ยเราเจอเซนโดเจอฟูจิมะนะครับมันเป็นตัวที่ มันต้องเล่นกับเพื่อนอ่ะ แบบอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถวิ่งไป double team ได้นะครับเดี๋ยวเกมต่อไปจะมีเกมที่เจอตัวอื่นให้ดูแล้วกันอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆในเกมที่เจอมากินะครับว่ายืนยังไง ให้มันบล็อกได้นะครับแล้วก็ rune jump block คือมันใช้ได้จริงนะครับแนะนำว่าใครมีก็เอามาใช้เถอะไม่ต้องไปใช้หรอก rune steal นะครับมันบางทีก็ steal ไม่ได้ นะครับประมาณนี้แล้วยิ่งเกมนี้คือ steal มั่วซั่วมากิก็ ชูตส่วนหน้าอีกนะครับก็แตกอีกนะครับอ่ะอันนี้ชูตได้เพราะว่ามากิเขายืนแหลมนะฮะคือเรา dash เข้าไปเนี่ยมากิเขาอยู่หลังเรานะมีโอกาสที่เขาจะตบไม่โดนนะครับแล้วก็เราได้ชูตลงด้วยเพราะเซนเตอร์เขาไม่ออกมาเท่าไหร่ครับส่วนมากเซนเตอร์เขารอตบ layup นะฮะ โอเคก็จบไปในเกมนี้ครับ บล็อกไป5ครั้ง12คะแนนนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะสำหรับเรียวตะทำแต้มเยอะไปนิดนึงแต่ว่าจังหวะการป้องกันการบล็อกอะไรแบบนี้ค่อนข้างเห็นผลนะครับอันนี้ก็เป็นเกมที่เจอมากิเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปนะครับเจอกับ line up อื่นกันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคฮะก็มาดูอีกเกมหนึ่งเกมนี้เจอกับบุ้งคุงนะฮะแล้วก็บันนี่เค้กนะครับเล่นโลนแล้วก็มันเป็น comp ยอดฮิตนะเซนโดมากินะครับแล้วก็โลนซ่านะครับโลนนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ในอนาคตมันจะเก่งนะครับไม่ในอนาคตแต่ตอนนี้มันเก่งแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันว่าเกมนี้เราเล่นเกมรับประมาณไหนนะครับโฟกัสหลักๆนะครับก็จะเป็นมากิอยู่แล้วแหละนะครับเกมนี้ถ้าเกิดว่าลิงเขามาช่วยเราในการโซนมากิก็คือจะดีมากๆนะครับแล้วก็เซนโดเวลาเขาถือบอลนะครับเราสามารถมายืนโซนได้เลยนะครับเนี่ยฮะมากิละไก่ชูตเราวิ่งทันอยู่แล้วครับเรามี sprint นะครับยังไงเราก็วิ่งทัน นะครับ สบายสบาย อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะ layup สามัญชนนะครับถ้าแบบ คือ space มันไม่ดีจริงๆมันก็ไม่ควรอยู่แล้วแต่อันนี้ผมแบบเซียนเฉยๆนะครับก็เลยลองดู อันเนี้ยเวลาเรารับบอลเนี่ยอันนี้จริงๆก็ไม่ควรยิงนะเพราะเรามีตัวทำแต้มเป็นลิงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูที่เกมป้องกันนะเนี่ยพยายามยืนโซนนะ ยืนโซน2คนนะครับอันนี้เซนเตอร์เขาบล็อกไม่ได้ไม่เป็นไรพลาดกันได้ครับ ขวานคู่ของโรนซ่า dash มาส่งให้ลิงเล่นอย่างเดียวครับเกมนี้ไม่มีอะไรมากแล้วจังหวะที่ลิงเขา fade อะไรเงี้ยก็ไปรอว่าจะโดนบล็อกหรือเปล่าแล้วก็ไปรอเก็บบอลนะครับประมาณนั้น อันนี้ทำอะไรมากไม่ได้ครับ มี stack shoot พลาดนะครับจาก play ที่แล้วนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับเวลาเรา shoot พลาดนะครับ shoot ครั้งต่อไปมีโอกาสลงเยอะนะฮะ อันนี้เราเห็นเซนเตอร์เขายืนแบบเหมือนยืนเขาไม่ค่อยพร้อมผมก็เลยปาด layup ไปเลยแล้วกันนะครับ หรือว่าในกรณีที่บางทีเราเจอกอแลเขายกมือเนี่ยเราสามารถ layup ไวได้เลยนะ บางทีเขาตบไม่ทันนะครับ reflex มันไม่ค่อยทันยิ่งเวลาเรามี ulti เนี่ยฝั่งตรงข้ามคือเขาจะจับเรายากมากครับเพราะงั้นเนี่ย rune ที่มันเป็น ขอเสียงเชียร์นะค่อนข้างจำเป็นสำหรับ เรียวตะนะครับ โอเค play ต่อไปนะครับพยายามมายืนโซนเซนโดอันนี้ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าโซนผิดฝั่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมต้องโซนฝั่งซ้ายที่มันอยู่ฝั่งมากินะครับเวลาที่เซนโดได้บอลนะครับอันนี้โซนผิดนะมากิก็เลยว่างไปเลยนะครับแล้วก็ท่าไหว้เจ้าครับคือการหลอก shoot แล้ว layup นะครับบางทีเซนเตอร์บางคนเขาไม่นิ่งพอเนี่ย
全国ナンバーワンだ。
นะครับเรา fake shoot ทีนึงเนี่ยเขามีโอกาสที่เขาจะโดดนะครับแล้วเราก็ปาดหน้าไปเลยครับแต่ว่านะครับ มันแอบเสี่ยงเพราะว่ามีโอกาสที่จะโดน steal เหมือนกันนะครับในการที่เราไปถือบอลนานๆนะครับก็เวลาใช้ก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ
お前には
จังหวะนี้ลิงบล็อกไว้ได้สวยครับ play ต่อไปมี ulti แล้วนะไหว้เจ้าแล้วก็ส่งให้ลิงนะ
王者階段をなめんな。どうだ、
ไม่โดนตบนะ
また決めたぜ。
เนี่ย play ง่ายๆครับมีตัวทำแต้มให้ตัวทำแต้มเล่นครับ แต่ตัวที่มัน match กับเรียวตะจริงๆมันจะเป็นอย่างที่ผมบอกก็คือลิงฮาเซงาวะซากุโลนตัวใหม่ที่กำลังจะเข้านะครับประมาณนั้นนะค่อนข้างเหมาะนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่ามันได้บอลปุ๊บมันทำได้เลยนะฮะแต่ถ้าเป็นเซนโดกับมากิอย่างเงี้ยได้บอลปุ๊บมันรอนานนะกว่ามันจะทำได้ถ้าเป็นฟูจิมะก็ไม่ดีครับ2 point guard นะเพราะงั้นเนี่ยมันเหมาะกับพวกแบบลิงเนี่ยค่อนข้างเหมาะแล้วก็ซากุโลนค่อนข้างเหมาะมากๆนะ
優勝。
เนี่ยฮะ จังหวะเซนโด layup อะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับ rune ตบในนะครับ ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ตอนนี้นาทีครึ่งบล็อกไป3ครั้งแล้วนะครับ นะครับมากิ shoot แบบนี้ยังไงก็โดนครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะเวลามากิทำท่า shoot เราโดดไปได้เลยนะครับต่อให้เขาไม่ shoot ก็ไม่เป็นไรนะครับให้เพื่อนซ้อนเอานะครับยังไงถ้ามีเพื่อนคุมซ้อนแบบคุมโซน2ฝั่งอะไรเงี้ยมากิก็เล่นยากอยู่แล้วครับ
面白い。
แล้วเรายืนระยะนอกระยะที่มันเป็นระยะที่เขาทำให้เราล้มด้วยนะครับมันจะยิ่งทำให้เราแบบป้องกันได้ดีขึ้นนะ เวลาเล่นไม่มีอะไรมากครับส่งให้ลิงเล่นอย่างเดียวถ้าลิงเขาเป็นนะครับถ้าลิงไม่เป็นเราก็อาจจะต้องหาช่องทางในการทำแต้มเองหน่อยนะประมาณนั้น
全国ナンバーワンだ。勝負はこうでなくちゃいかん。
จังหวะนี้ก็เนี่ยบล็อก ulti เซนโดได้ ulti เซนโดเป็น ulti ที่บล็อก ถ้าคนเป็นบล็อกไม่ได้ยากมากนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าบล็อกได้ทุกครั้งนะครับอันนั้นก็เวอร์ไปนะครับเรียวตะมันบล็อกไม่เก่งอยู่แล้ว บล็อกไป5ครั้งแล้วเกมนี้ point guard ถือว่าเยอะนะ คือส่วนตัวนะครับถ้าในเกมที่แบบว่าเข้มๆเนี่ยผมว่าเรียวตะเนี่ยบล็อกได้2ครั้งเนี่ยผมว่าเยอะแล้วบล็อกได้2ครั้ง
面白い。
steal ได้สัก1ครั้ง2ครั้งเนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์แล้วครับ
俺だって目立っとかなきゃね。
อันนี้ถือว่าเกินเป้านะครับบล็อกไป5ครั้งแล้ว ไก่6 assist นะทำแต้มไม่ต้องนะเพราะลิงเขาเล่นเป็นนะครับในเกมนี้ นี้โดดผ้านะครับแล้วก็โดนเล2ไป
面白い。
เนี่ยครับ อยากให้ลิงเล่นอย่างเดียว
また決めたぜ。
เกมนี้เซนเตอร์เขาไม่ค่อยยืนปิดตำแหน่งนะเขารอตบเราอย่างเดียวเลยเราก็เลือกที่จะไม่เล่นนะ
俺だって目立っとかなきゃね。
มากี่ชุดแบบนี้ก็เรียบร้อย มันต้องแบบเชิงเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับ ถึงจะชูดรอดนะอันนี้เขาดูจับทางง่ายนะสำหรับมากี่คนนี้นะ
全国ナンバーワン。
คล้ายๆ boysick ในเกมที่เจออันไซเนี่ยโดนเรียวตาตบเหมือนกันผมก็เลยมาเล่น rune block ยังไงล่ะ
本気を出すぜ。
อันนี้เริ่มนะเริ่มโยนนะเริ่มโยน นี่ไม่ควรยิงนะ ฝั่งตรงข้ามไม่น่าทันแล้ว คะแนนห่างเยอะครับคือมากี่เขาเสียเยอะไปหน่อยโดนบล็อกเยอะไปครับในเกมนี้
恐ろしいやつ。
ตบสวยครับเพลงนี้
容赦するなよ。
โอเคฮะตบโลได้ด้วย
参ったな。
บางทีก็โดนแน่นอนนะ
お前らをぶっ倒す。
โอ้โหตบกันยับยับโอเคก็จบเกมไปประมาณนี้บล็อกไป7ครั้งนะครับสำหรับ point guard นะครับถือว่าเอาเรื่อง โอเคครับก็จบไปแล้วนะสำหรับ gameplay ของเรียวตะแอดวานนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังมองกำลังเล่นไม่มากก็น้อยนะครับในการเล่นแบบนี้นะฮะแล้วก็ rune block 40 นะเห็นผลแน่นอนครับคือช่วยให้คุณบล็อกได้ดีขึ้นเนี่ยเพราะเรียวตะมันเป็นตัวที่วิ่งเร็วมากครับ sprint มันกดใช้ได้บ่อยนะครับมันสามารถไปซ้อนจังหวะเพื่อนได้ดีโคตรๆนะถึงแม้ว่ามันจะตัวเตี้ยโดดไม่สูงนะครับแต่ว่าเราใช้พลังของ rune มาทดแทนในส่วนนั้นได้นะครับแล้วก็เรื่องของการตัดบอลอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนซึ่งส่วนตัวผมมองว่าการที่เราบล็อกได้เนี่ยมันเราสามารถควบคุมได้นะครับแต่ว่าการ steal เนี่ยมันแล้วแต่เกมนะบางเกมก็ steal ไม่ติดนะครับประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ทุกครั้งที่เขาติด stun สามารถ steal ได้นะครับ คุ้มที่จะเสี่ยงนะครับประมาณนี้โอเคแล้วก็ใครที่อยากจะมี rune 300 แบบผมนะฮะมี rune หลายเซตก็อย่าลืม Over Top Up แล้วกันนะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็เท่านี้ก่อนละกันนะใครมีอะไรแนะนำหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปยังไงก็ขออภัยด้วยละกันยังไงก็คอมเมนต์คุยกันไว้ได้เดี๋ยวผมจะเข้ามานั่งอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ